ปลาหยังคือจังแล่นมาจังซี่
โดบ่
แล่นเรื่อยๆ สิ มาดู
โดบ่ โอ้
โอ้ย บักขี้ดื้อพี่น้อง ว้าครับพี่น้อง
นี่ไปไหน โอ้โห โอ้โห เอาเหมิด ทันกันเหมิด เดี๋ยว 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 เพิ่นถือชะโดครับ ปึ๊บ ถือ อึ๊บ หนักบ่ หนักบ่
หนัก
ฟังเสียงเดือดเถิน แต่ผงนัวหรอบอกคือยังมัน ฮะ มันจะถึง สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ หายหน้าหายตาไปหลายเดือนแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาหาเลาะตกปลาชะโดครับ บ่ได้มาผู้เดียวเด้มื้อนี้ พู้นนะครับ มากับเซียนภาษาครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับผม มันหมานครับเนี่ย
เพิ่นมาแต่เช้าแล้วเนาะ ได้จักแต้มล่ะ
เก็บมาได้สามแต้ม
บู เพิ่นได้สามแต้มแล้ว ได้เบิ่ง
สองครับ
เบิ่งผลงานเพิ่นก่อนพี่น้อง
พู้นละ แถวนั้นละ
โอ้ มาตกปลากับเซียนภาษาเดี๋ยวนี้ โอ้ เซียนภาษานำไปแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ เป็นปลาค่อ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจับให้เบิ่ง โอ้ นี่พี่น้องใหญ่อยู่ โอ้โห เดี๋ยวครับ อึ๊บ นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ เพิ่นหมานเลยพี่น้อง ได้ปลาค่อแล้วนี่ กับปลาโดอีก นี่ ที่เพิ่นปิดไว้นี่ โอ้ นี่ นี่ โอ้ ใส่กำลังเผาเกลือครับ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง มันมืดแน่จักหน่อย นี่ นี่ เดี๋ยว กล้องมันปรับแสงนี่ครับ อีกแต้มหนึ่งอยู่ไสล่ะ
โอ้ย นอนอยู่กำลังว่าสิเผา
เอาเลยบ่
ว่าสิเผา
เผาแต่เช้าได้ต้มปลาค่อพอดีเด้
กับทั้งต้มปลาค่อทั้งเผาปลานี่ล่ะ
โอ้ คักเลยพี่น้องนี่ครับ อีกแต้มหนึ่งกำลังเผาพอดีพี่น้องมื้อ
โทรศัพท์มาอีกว่านี่
บ่งก่อไฟพอดี มา เดี๋ยวมื้อนี้มาเล่นนำเพิ่นครับพี่น้อง สิมีผลงานบ่ เพิ่นนำไปแล้วสามแต้มเลย
สวัสดีครับผม
พี่น้อง พี่น้อง เซียนภาษาใส่ออกแล้ว ปั๊บ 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 เอา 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 เบิ่งเพิ่น โอ้ มาพอดีครับพี่น้อง จังหวะเพิ่น เอา เออ บ่อนบางหนึ่งเอาเลย เออ
ขึ้นมาหันเองพี่น้อง ขึ้นแล้วไปเปิดกล่องครับ
เอา เอา
ปลาหยังคือจังแล่นมาจังซี่
โดบ่
แล่นเรื่อยๆ สิ มาดู
โดบ่ โอ้
โอ้ย บักขี้ดื้อพี่น้อง
<laughs> ใส่กำลังเผา
โอ้ย ใส่กำลังเผาพี่น้อง เอ้า
ดีครับ
แต้มสี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง โอ้ เซียนภาษาเพิ่นได้สี่แต้มแล้วพี่น้อง เอ้า ของเฮาสิได้ลงเบ็ด บ่ทันลงเบ็ด มดก็ยังกัดอยู่ <laughs> โอ้ มดแดงคือหลายแต่พวกนี้ คักโพด เอา อ่ะ เดี๋ยวเตรียมเหยื่อก่อนพี่น้อง สิได้ลงเบ็ดครับ โซ่เน่ โซ่เน่ สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ ฤกษ์งามยามดีพี่น้อง มาเลาะตกปลาชะโดครับ หลังจากที่มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวครับ มากับเซียนภาษาครับ เซียนภาษาเพิ่นได้แล้วสี่แต้มพี่น้อง อู้ ปลายังบ่อนอยู่ อู้ ยกมาสี่แต้มยังขึ้นอยู่ครับพี่น้อง อู้ พอมีลุ้นอยู่เลยครับมื้อนี้ มา เดี๋ยวเตรียมเหยื่อเตรียมการสิได้ตกปลาเนาะ เพิ่นว่าสิมีผลงานบ่ แล้วก็สิคิดกันไว้ครับพี่น้อง สิมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ สิเผาแล้วก็สิต้มปลาโด เอ้ย ปลาค่อเพิ่นว่า เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่แล้วพี่น้อง มา นะครับ เหยื่อสดอกไก่ นี่ ดู ไปตลาดพี่น้อง ไปวุ่นวายกับตลาดสดแฮง คนก็หลาย อุ้ย กว่าสิได้ครับ รถก็จอดยาก นี่ครับ แล้วก็เลือดหมูครับ นี่ ถุงใหญ่ๆเลยเบิ่ง เอาให้มันคักๆเลยมื้อนี้นะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเตรียมเหยื่อเตรียมการนะครับ สิพอได้ดึงกับเพิ่นหมู คือ อู้ มันยังมาว่อนเร็วแท้ <laughs> ถ่าก่อน ฮะ เดี๋ยวเตรียมเหยื่อก่อนครับพี่น้อง ปาด เสียภาษาเพิ่นเอิ้นปลามาหลายแล้วเด้นี่ บักคำใหญ่ๆ นี่ อ่ะ ส่วนเศษก็สิสับไว้
ฮอดยัง เลี้ยว น่าสิเลี้ยวซ้ายแถวๆเลยประตูน้ำมานะครับ รถดำจอดอยู่มั้งน่ะแถวนั้น ผมแนมไป
มีรถดำจอดอยู่คันหนึ่งครับ ดำสีส้มเนี่ย
ขี่ผ่านประตูน้ำแล้วยังครับ ผมแนมบ่เห็น
อ๋อ เห็นประตูน้ำไหมครับ
ผ่านประตูน้ำไปเลย
ที่ตรงเลยนะครับ ประมาณ 400 เมตรตรงนั้น
แม่นครับ ตรงมาเลยประมาณ 400 เมตร
พี่น้อง พวงใหญ่ๆ อู้ ลืมบอกพี่น้องนะครับ ใส่ไข่นำเลย นี่ เรียบร้อย
แต่ฝนตกมันติดบ่
ผมจัดการอันนั้นแล้ว หน้า
ได้ยินเสียงรถแล้ว น่าสิเตรียมเลี้ยวซ้ายเด้อ
ครับ ครับ
เห็นฮอยรถ เห็นฮอยรถเลี้ยวซ้ายบ่ครับ น่าสิเห็นฮอยรถอยู่ดอก แม่นครับ มันสิเลี้ยวขึ้นเนินหกๆแน่
เลี้ยวขึ้นเนินหกๆแน่
เห็นบ่ ตามฮอยรถเก่าอะครับ น่าสิอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ ผมได้ยินเสียงรถอยู่นี่
เอา อ้อยถุงเดียวพอ เดี๋ยวคือสิอ้อยไว้หลายล่ะ นี่ครับพี่น้อง เป็นเหยื่ออ้อยเรียบร้อย มา พาพี่น้องลงเลือดหมูครับ นี่สิได้หล่อปลาครับพี่น้อง มามามา
เห็นไหมครับดูละ
นี่หลังจากที่เลือดครับตัวนี้สิเป็นอกไก่สับ ไปเนี่ยไอ้ เลิกงามยามดีเด้อพี่น้องสิได้ลงเบ็ดได้บัดนี้ ไป นี่ เหยื่อเขาก็เตรียมแล้ว เรียบร้อย เอาไหม ลงไหมวันนี้ เด้อลูกเอ้ยมากินฟังนี่นะเด้อ บางแหลกแหกหมาเนี่ยเอา มามามา เช็คเบรกเช็คลอกครับพี่น้องนี่ เอาเป็นจะได อย่าให้พลาดแต้มแรก เปิดหัวดีก็สิได้ดีเพิ่นว่าเอา ไป ต่อหน้าครับ ครับโอ้ย เอาเรียบร้อยครับพี่น้องสามคัน โอ้แต่แม่นถือนี่ผมว่า น่าสิมีพันกันแท้โอ้หมดกันหลายครับพวกนี้ โอ้ ค่ายแล้วบ่
ยัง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 
ฮะ คันไหนคันนี้บ่
หลังขวาหลังขวา
โอ้ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ข้าจะไปเห็ดปลาคอครับพี่น้อง
อืม ไม่เป็นไรโอ้โห เออเอามานี่ อือ เฮ้ย
ต้องคือตัวใหญ่แท้
เออบ่ใหญ่ดอก
โอ้โห
เอาเมิดทันกันเมิด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาหนึ่งสอง แบกขึ้นมา อึ๊บนี่ โอ้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้าแล้วพี่เพิ่น
ใส่เลยใส่เลยใส่
น้ำเลิกน้ำเลิกไป
ปลากินน้ำเลิกครับพี่น้องปึ๊บนี่ครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องนี่ น่าสิโลขีดโลสองขีดนี่แหละเอาที่รุ่นกันต่อครับ
เพิ่งเคยเห็นตัวจริงครั้งแรก
เหรอโอ้เพิ่งเห็นตัวจริงบ่
เลยถือไว้พอถ่ายรูป
นี่มายืนถ่ายรูปในกล่องเร็วมานี่เร็ว มาจากไสมานี่มานี่มามึงนี่มามึงนี่
มาแม่ตัวก่อนดิ
มามามึงนี่เร็วเข้ากล่องเร็ว นี่ครับพี่น้องเซียนตัวน้อยมาจากไสลูก ฮะมาจากไส <laughs> เอาถือเพิ่นว่าบ่ทันเคยเห็นชะโดครับอ่ะให้เพิ่นถือชะโดครับปึ๊บถืออึ๊บอือหนักบ่หนักบ่
นะ
นี่ครับพี่น้องแต้มแรกครับไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาตกปลาไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังประกอบสูตรกรรมครับ มาเข้าค่ายลูกเสือพักแรมครับ มากับเซียนภาษาครับมื้อนี้ เบิ่งจะได้เฒ่าเฮ็ดกับข้าวหยังกินมื้อนี้
เผาปลาโดครับ
โอ้
อันนี้ว่าสิต้มปลา
อิหยังคือเดือดคักแต่นั้น สิต้มปลาค่อบ่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เครื่องแกงมันครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการออกหมายมื้อนี้ ช่วงวันหยุดเนาะ ถือว่าเป็นการได้พักผ่อนนะครับ ต้มปลาค่อ เผาปลาโดนะครับ สิได้กินข้าวเช้าพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเช้าครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวสุกก่อน พาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
ฮะ เริ่มแล้ว
ฟังเสียงเดือดเถิน เอา มาสิสุกแล้วครับพี่น้อง มา สิได้แต่งองค์ทรงเครื่องกินข้าวแล้วบัดนี้ จ้ำข้าวเหนียว
อาจารย์บอกเขา
สุกแล้วเนาะ ไปนิดพี่น้อง นี่ครับ ต้มปลาค่อใหญ่เลย
พี่ พี่ พี่
ใส่ เทใส่นี่
แม่น เพราะว่าอันนี้สิวางปลาเนาะ ปลา
ดำเลยเนาะ
มาเด้อครับ กินข้าวทั้งพู้น
ข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ
ข้าวเช้า ข้าวเช้านะกัน โอ้ย
ปึ๊บ ดูเผาเกลือ สุดเท่านั้นบัดนี้ จ้ำกับข้าวเหนียว เอาเส้นเจ้าที่เจ้าทางเขาเนาะ
เอา จัดการ จัดการเลยจ้ะ
พอพญาก็ต้องเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อนอีก มื้อนี้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นได้
จะแซ่บบ่แซ่บ
กระดูก
บอกแซ่บไปก่อนแล้วเนาะ
แซ่บเลย
โอ้ คือเหนียวก็ต้องจังซั่น
สุดยอดดี เดี๋ยวเป็นเจียวป่นเลย ปึ๊บ เจียวป่น ต้มปลาได้ซ้อนนี่ ได้ซ้อน
ฮะ
ซ้อนมันน่าจะน้อย เส้นเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ เนี่ยทำกินไต่ทอง ปื๊ดนะครับ เอาเส้นเจ้าที่เจ้าทางกันนะพี่น้อง นี่ ดูเจ้าที่เจ้าทาง กินนั่นลงนั่นหลานนี่ เอาเส้นฝั่งนี้แหละ หมดเลย สดน้ำพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง อู้ เนื้อ
ใส่ว่าใส่กะเพรา
หลง
เออ เอาทำนี่ละ ลงทงเลย ใส่ผงนัวหรอบ่ คือจังมัน ฮะ บ่จะถูก โอ้ ก็ลงผง แซ่บคือเก่าแล้ว แซ่บ แซ่บ แซ่บเว้ย
ว่ามันพลาดพลั้งตั้งแต่ ดีนะว่าให้ฝากซื้ออันนี้มาเผื่อบ่
อ่ะ พี่น้องครับ มาลาพี่ลาน้องนะครับ สำหรับการตกชะโดมื้อนี้ ก็พอมีผลงานฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับ เซียนภาษาให้เพิ่นเฝ้าอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องเมือก่อนนะครับ ไปะ พาพี่น้องไปเบิ่งผลงานครับ แต้มเดียวแล้วครับ แต่ว่าที่โดยรวมๆ มื้อนี้มากับเซียนภาษาเพิ่นได้สี่ห้าแต้มเนาะ เดี๋ยวสี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งจักแต้ม เดี๋ยว อู้ สี่แต้มเนาะ นี่ครับ เอามารวมกัน นี่ อู้ นั่นคือลายงามเนาะ ลายงามพี่น้อง นี่ครับ ผลงานในการตกชะโดมื้อนี้ เหยื่อสดอบไก่ เซียนภาษาเพิ่นก็สามแต้ม ของผมก็แต้มหนึ่งนี่ นี่
โอ้ย ด้ายแดงตัวของท่านน่ะ
เออ เอาไปฝากไว้ ฝากไว้นี่แหละ ให้เพิ่น เพื่อได้ฝากพี่น้องเฮาสารคามมันบ่ อู้ นี่เพิ่นพี่น้อง ขอบอกขอบคุณนะครับ เพิ่นเอาเขียงมาฝากพี่น้อง จากพี่น้องทางสารคามเพิ่นมาตกปลานะครับ เอาเขียงมาฝากอีก อู้ ขอบคุณหลายๆ เขียงเพิ่นก็งามๆ เนี่ยครับ เนี่ย ให้เบิ่งตัวอย่างเพิ่นครับ เพิ่นให้เขียงมานี่ อู้ งามครับ งาม แล้วก็มีแคร่หม่องนั่งซักผ้า เพิ่นเอามาฝากเซียนภาษานี่ อู้ งามครับ นี่ อู้ สุดยอดอีหลี ไป ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ มีโอกาสได้ลงคลิปสู่พี่สู่น้องโดนแฮงครับ แต่ว่าผลงานก็สิบ่จะแจ้งบ่หนักบ่นี่ดอก แต่ว่าเอาบรรยากาศโดยรวมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็บ่ทันถิ่มดอกว่าการตกปลาก็ยังตกคือเก่า อาจจะมีภาระหลายอย่างแน่ แต่ว่าก็ยังชื่นชอบและมักการตกปลาครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ เอาบรรยากาศเลยพี่น้อง บ่ต้องเห็นหน้าดอกนี่ เอาบรรยากาศการตกเลย ฮะ เมือครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง